ครับสวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพุธที่ 26 พฤษภาคมนะครับ วันนี้นัดกับทีมงานนะครับว่าจะไปเที่ยวอำเภอสันกำแพงกันนะครับตอนนี้ผมวิ่งมาเส้นบ้านที่นะ มารอลุงจ๊าบตรงไอ ตัวอำเภอบ้านที่นะครับตรงนี้จะเป็นตรงเซเว่นนะครับตรงตลาด ปอธุรกิจยนต์นะครับ เดี๋ยวรอลุงจ๊าบมาแล้วเราไปเที่ยวสันกำแพงกันนะครับว่าสันกำแพงหลังโควิดรอบ3เนี่ยเบาลงละ ก็จะออกถ่ายคลิปให้ FC ผมได้รับชมนะครับเดี๋ยวรอลุงจ๊าบมานะครับ ลุงจ๊าบมาถึงแล้วครับทำไมฝนตกกับลุงจ๊าบออกจากบ้าน
ไม่รู้อ่ะมันตกตรงนู้นอ่ะ
ก็ผมออกมานี่ ฝนตกนะแต่ผมก็เอะใจแล้วว่าจะได้ถ่ายไหมวันนี้ ออกมาสักพักหยุดก็ยังว่าลุงจ๊าบแกจะออกมาหรือเปล่าเนี่ย ไป ลุยต่อเนาะ
มันตกไม่เยอะไปลุย
ไป หามีน้อยเนาะ โอเค ครับผมตอนนี้ผมนัดมีน้อยกันอยู่ที่ไอ้หนองพญาพรมนะครับที่ตำบลออนใต้ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้กำลัง รอทีมงานอีก2คนนะครับเพื่อที่จะไป ขี่รถเที่ยวกันนะครับ แต่อุปสรรคตอนนี้ก็คือฝนลงเม็ดนะครับผมไม่รู้ว่า จะได้ถ่ายทำได้ ครบทุกจุดอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้รออีก1คนนะครับ มีน้อยมาแล้วนะครับ โอ้โหมีน้อย
ห่างหายไปนานครับ หลังจากโควิดนะฮะ
สัมภาษณ์หน่อยครับไปทำอะไรมาครับหลายคลิปมากเลยครับ
นอนอย่างเดียวเลยครับ
โอ้โหมีน้อยงานเยอะนะครับวันนี้เป็นทริปแรกที่ออกด้วยกันนะครับคือรอทีมงานอีก1คน
เดี๋ยวออกไม่รู้กว่า
แต่ว่ามันมีไอ้
มาครบแล้วนะครับ ทีมงานครบหมดแล้วครับ
แต่ว่ามันมีบ่อยามี
ครบแล้วครับพร้อมจะลุยกันแล้วครับ
เดี๋ยวแวะ วัดป่าตึงนี่ก่อนจะได้เรา ค่อยหลวงปู่ ค่อยหลวงปู่ล่า
จ้า
ค่อยหลวงปู่ล่าก่อน
รอ สุดยอด
กองทัพต้องเดินด้วยท้องฮะ
ยา
รูป
สมุนไพร
ในหลวงรอเก่า
หลวงปู่ทุกๆคนที่ ทุกองค์ที่เปิ้นเป็น
จุดแรกวันนี้ ที่เราแวะก็คือวัด ป่าตึงงามนะครับหลวงปู่หล้าตาทิพย์นะครับ อยู่ที่ออนใต้นะครับตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จุดแรกทริปนี้ที่เราแวะกันนะครับ นี่จะเป็น สรีระของท่านนะครับ ที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ แสงอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับเพราะว่า มันจะมืดๆหน่อยนะครับ
นี่ถูกๆเนี่ยโอ้ไม่ถึงร้อย
ผมมันชอบมานั่งเวลานั่งใส่อะไร
ต่อที่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวไปแวะวิหารนี่
เดี๋ยวเราไปดู
ดูไปหันกัน
โบสถ์ครับ มีสัญลักษณ์ไอ้สัญลักษณ์ไอ้
โบสถ์
โอ้นะ
พระเจ้าอยู่หัวเพิ่งสร้าง
อ๋อ
ของไอ้ร9ครับเดี๋ยวเราไปดูครับ
โอเค
หัวพญานาคมาเสร็จปั๊บมาถึงนี่
อันนี้เรามาที่โบสถ์ของวัดป่าตึงนะครับ
อันนี้เป็นตัวมอม
มาชม ความงามนะครับ
อันนี้เป็นพญานาค
ตัวมอมเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวถ้าเราไปวัดอื่นถ้ามีดีผมชี้ให้ดูมอม
อ๋อ
มอมเป็นสัตว์ล้านนาหรอก
มอม มอมแมมมอมแมมอ๋อมอม
ท่านคายมาหรอก นี่เรานอนก็ได้หรอก
จุดที่2นะครับพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมวัดเชียงแสนนะครับ ห่างจากวัดป่าตึงมาประมาณ2กิโลนะครับ เลยวัดป่าตึงมา2กิโลอยู่ซ้ายมือนะครับดูภาพบรรยากาศภายในวัดนะครับ คือสอบถามเจ้าวาดนะครับท่านบอกว่าวัดนี้เป็นวัดแห่งแรกของอำเภอสันกำแพงใช่ไหมครับ เป็นวัดแห่งแรกของอำเภอสันกำแพงเนาะ
ครับผม
คือสร้างมา
500 กว่าปี
500กว่าปี เชิญเลยนะครับเชิญเพื่อนๆเข้ามาเยี่ยมชมมาเยี่ยมชมแล้วก็มาทำบุญก็ได้นะครับวัดสวยบรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภาพบรรยากาศภายในวัดนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ให้ดูภาพบรรยากาศภายในวัดนะครับโอ้ สวยงามจริงครับ อันนี้เราอยู่ด้านหน้าพระวิหารนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปเยี่ยมชมพระประธานด้านในกันนะครับ ผมให้ดูความเก่าของเจดีย์ด้านหลังพระวิหารนะครับ เก่าสุดยอดไหมมีน้อย
ยอดเลยฮะ
โอ้โหมีอันนี้คือมีน้อยพามานะครับ
เก่าแล้วก็มีความสมบูรณ์มากนะครับ
เนี่ยครับใคร ที่อยากจะดูเจดีย์เก่าๆนะครับเชิญที่วัดเชียงแสนได้เลยนะครับ
ไม่ดูรูปปั้นเสือ เละ อันนี้น่าจะเป็นรูปปั้นนักษัตรอ่ะเห็นปะ
โอ้โหดูความเก่า
เก่าสุดยอดเลย
กี่ร้อยปีเจ้าว่าพ่อกี่ร้อยปี
วัดนี้เป็นวัดแห่งแรกของจังหวัดของอำเภอสันกำแพงครับพี่500กว่าปี
500 กว่าปี
ครับ
แล้วอากาศเนาะอยู่ที่อากาศเนาะ
โอ้โห เจดีย์เก่าสุดๆเลยครับ
อ่ะ
เสียดายนะครับเสียดายอุโบสถหลังนี้ที่ว่าอายุ533ปีนะครับผมมาเขา กำลังบูรณะไปแล้วนะครับนี่
กำลังทำการบูรณะ
โอ้เสียดายเนาะมีน้อยเนาะ
ครับผม เหลือแต่เสมา
ดูครับ
เหลือแต่หลักเสมา
มาดูเสมาความเก่าของเสมานะครับ ผมมาไม่ทันนะครับเขากำลังบูรณะนะครับ
อุโบสถเก่าครับ
ถ้าใครจะมาทำบุญก็เชิญได้นะครับเขากำลังบูรณะอยู่นะครับต้องการ ปัจจัยในการ ก่อสร้างอยู่นะครับ ใครที่ชอบความสงบนะครับแล้วก็ชอบทำบุญกับวัดที่ ไม่ใหญ่มากนะครับผมแนะนำวัดนี้เลยนะครับ วัดเชียงแสนตำบลดอนใต้นะครับ อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่ผิดหวังนะครับ เงียบสงบแล้วก็ธรรมชาติร่มรื่นนะครับ ไปครับเราจะ ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ทั้งวันนะครับเราจะไปได้กี่จุดก็เดี๋ยวผมจะเก็บภาพมาฝากนะครับว่าสันกำแพงมีอะไรดีแล้วก็สวยงามมากนะครับ